เอาสวัสดีนะครับผม เอาไปไงเด็ก เว้ย รอปลาข้าวเขาแหลกไปแล้ว โน่นโน่นโน่นรถ โอ้โห เวนแท้ๆเอ๊ะ รถพี่นวล ไปไงน่ะ ติดรถไว้อยู่ตรงนี้โดนรถไปอยู่นู่นนู่น เน่เอ๊ะ
หาย ข้าวใครวะน่ะ
ไม่รู้ดิข่าวดีซะด้วย เอา นี่นี่นี่นะครับติดรถไว้แต่ว่าคาร์ดน่าจะมีปัญหา
ไม่ใช่คาร์ดเป็นตัวเตะสายพาน
เอ้า นั่นไปได้ไงวะ <coughs> ขึ้นได้เปล่า เสีย เอก ขึ้นได้เปล่า โอ้โหเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเนี่ยมันจะเกิดปัญหานะครับคือหนึ่งเลยเจ้าของนาพื้นนี้นะครับ ฮะ
ปล่อยไว้แล้วสายพานมันร้อนมันเกาะดิ
เออ
เคยอยู่เคยเห็นอยู่เขาปล่อย
ไม่ลูกมันก็เป็นลูกเตะอยู่แล้ว
ใช่ลูกเตะแล้วมีคาร์ดด้วยเขาปล่อยคาร์ดไว้แล้วเขาก็ยกลูกเตะไว้เหมือนสายพานมันร้อนแล้วมันเกาะเองอะดิ
เอารถไปดึงเปล่า เสีย เอารถไปดึงเปล่า มาดึงรถหน่อย <coughs> เสียรถดึงเปล่า เออมันไปยังไงของมันวะเนี่ย <coughs> มีโซ่ไหม เอก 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 เดี๋ยวรถดึงดีกว่ารถมาดึงดีกว่า เอาโซ่มาแล้ว ไปรอข่าวเขาทั้งหมดเลยรอบนี้เนี่ย อ้าว <laughs> โอ้ รอดตายรอดตายไปเข้าเลยนะเข้าเดินงานเข้าฮะ <laughs> เฮ้ยแล้วมันวนมันยังไงได้วะเนี่ยเนาะ
สายพานมันร้อนอ่ะ
เออ
ผมขึ้นมาพอดีไงพอจะดึงเกียร์ถอยมันจะถอยหลังไง
แล้วรถล้อไม่ได้ใจว่ารถหาย
ดีนะมันไม่เป็นนะ ไอ้เหี้ยหน้า
<laughs>
โอ้ผมว่าไอ้เหินมันขวางถนน
อ๋อมันหลุดใช่ไหม
เออเหมือนสายพานมันร้อนอ่ะ
อ๋อนี่ต้องปล่อยเกียร์ว่างไว้แล้วเนาะอันตราย
มันขึ้นค่ะ
เอาไม่ได้ดึงอันนี้เอาปลด
เอา ยังพอได้เกี่ยวอยู่
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
โอ้
นี่
หมอมาเดียว
ถ้าไม่ใช่ข่าวเจ้าของนะ
โดนเยอะ โดนเป็นเกียนแหละมันนะ
ตาร้อยอ่ะโอ้โหแต่เอาผมมั่นใจจำทำไมวะ เนี่ยว่าเครื่องอยู่นี่
เห็นตะล่อมตะล่อมแล้วมันก็ค่อยๆมารถเหรอ
มันมาติดคนาดิเนี่ยถ้าไม่ติดคนานะนู่นไปพื้นแต่
ผมขึ้นผ้าผมก็ดึงไม่ได้ไงเพราะ
อ่า
มันก็จะถอย
อ๋อล็อกเบรกไว้
เราก็เลยอยากพ่วงล้อไปปลายนา
พี่ใส่เกียร์ไว้ใช่ไหมอ๋อ
จะขึ้นไง
เอาแล้วเดือด
เนี่ย
โลมิก เดือดร้อยเดือดเอ้ยตรงนี้นะม้วนเหนียวแน่เอาเดี๋ยวดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ มาแล้ว โอ้โห
ไปเอารถ มาดูพี่หน่อยดิ
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยห่อไหมเหล็กถ้าไปล้อเหล็กเราเนี่ย
ไม่เหลือน้ำไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ไม่มีน้ำด้วยใช่ไหม เนี่ยจะให้ทำคอนเทนต์ก็ไม่บอก <laughs> หมดเลยจะได้หมดไปเกียร์เลยนะตรงเนี้ยเนี่ย
แล้วเกี่ยวมันเกิดจากไหน
เออ
ยิงไป3 ถังไอ้50 ถังเนี่ย
ไม่สังเกตก็ไม่เห็นด้วยนะว่ารถมันวิ่งมาเนี่ยแต่เห็นรอยมันมาไง เฮ้ยลองนี่น้องหนู เฮ้ยเจ้าของนาโทรมาแล้วรอหมื่นเนี่ย ไปลองลุยนี่เข้ามาม้วนล้อเนี่ยตรงนี้เนี่ย ลุยลุยลุยแหลกมาก่อนเลย
ไม่แต่ลิ้นรูปรอบนะ
ฮะ
รูปรอบ
หอเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม้อ่ะ
เอาได้ช็อตนึงแล้ว
โอ้ยสบาย หน้าน้ำก็มีแล้วล่ะ
เออ
เอาโซ่อ่ะ
เฮ้ยเจ้าของเขาเรียกหมื่นน่ะ
มันจะเหนื่อยเลย
กดกดเลยเจ๊กดกดหน่อยไม่เละเลยอ่ะ
ไปต่อยหลังให้ดูหน่อยดิ
เออ
เอาเลยดึงเพิ่มบอกเลย เขาปลดคาร์ดไว้เขาคาคาร์ดไว้แล้วเขาตัวเนี้ย มันไม่ห้อย ใช่
โอ้ยคิดว่ามันไม่ขึ้นหน้าแล้วมาพอดีก็นี่ก็ดึงเบรกไว้
เออ
ถอยหลัง ไปไม่ได้กลับ
<laughs> ดีดีนะมันไปหายรถอ่ะ
เฮ้ยถ้าเดินสายพานไปอะเบิกไปไหนไปไหนเลยอะ
เออ
เขาไม่ได้เดินสายพานหน้าเขาล็อกไว้อย่างงี้แต่ขาเราปล่อยเนี่ย
อ๋อ เออว่ะ
เนี่ยเขาปล่อยขาไปเนี่ยรถมันเดินเลยละ
เออ
มันร้อน
เอาได้ก่อนได้ก่อน
ถอยหลังดึงไงทางหนู
แต่ดีนะถ้าเราเองนะไม่งั้น
เป็นงานรถติด ไม่ใช่รถเจ้าหนูติดรถเจ้าของนา โอ้ พี่ของกับเหล็กรางเลยนะมั้ยล่ะ เหล็กรางอะนะ นั่นแหละ
ก็อยากออก โอ้ย ตัด
มึงยกล้อแน่รอบเนี้ยดู
เอาหน้าไหน
ร้อนก็น่าตายแน่
เกตนี่ยังบอกคนเพื่อนใหม่กันเหรอ เออมันเป็นอะไรเอาไข่มันอยู่ รถ
โอ้ยไม่ได้ออกแรงเลย เอาโอเค เหียไปตัดกิ่งไม้มาค้ำต่อ <laughs> ไปตัดกิ่งไม้มาค้ำต่อไว้
หายแล้วเลี้ยวเองด้วย
เออก็ยังงงเอารถไปไหนวะ <laughs> บอกดีนะเป็นเจ้าของนาเองอ่ะเออ สนใจไหมเราลองเนี่ย
ฮะ
ได้ความไหม
ได้ความ
เขาว่าโลมในแกติดกันไปสบายเลย
ไปลงไปแล้ว
วิ่งแค่สองก่อน
เออแล้วมันมาแล้วก็ทำไว้กี่รุ่นมั่งอ่ะ
กันเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้กำลังตัวใหม่เลย
ไม่ใช่แล้วเป็น ไอ้ใส่50ใส่
ได้ 50ได้ต้อง
40 ลงย้อนสัก100ได้ไหมเผื่อมันได้ตังค์ มาเลย
ลองไหม <laughs> แล้วหนูเขาบอกตีขุบกลับไปร้อยไม่ได้ตังค์ <laughs> อีนี่จะของไปเสียตังค์แล้วแกเสียตังค์อ่ะ โอ้โหเหม็นควันว่ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็แหม จะเรียกว่ายังไงดีอะพี่จะเรียกว่าความประมาทหรือไงดี <laughs> โอ้ ใส่เกียร์ไว้แต่ตบลูกเตะลงนะแต่ว่าพอดีสายพานมันร้อนนะครับมันวิ่งเองรถนะครับนี่แต่มันไม่มากระดะนี่เดี๋ยวไปนู่นนะ โอเคนะครับก็ <laughs> คลิปนี้ก็จบไปที่นี้ก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ